ผมขออนุญาต นำเสนอเกี่ยวกับ เป็นไมโครเวฟจริงๆมันเป็นเทคโนโลยีเก่าที่เขาใช้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับอาจจะฟังยากนิดพอดี ผมพูดกลางก็ไม่ชัดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เป็นภาษาทองแดงเงี้ยนะครับ มันเป็น เทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ในการตรวจจับวัตถุเกี่ยวกับทางทหารนะครับพอหลังจากนั้นก็มาประยุกต์ใช้กับการสื่อสารนะครับ คราวนี้เนี่ย ความถี่การสื่อสารถ้าเราใส่กำลังไปเยอะๆเนี่ยมันก็กลายเป็นสามารถให้ความร้อนกับพวกวัสดุต่างๆได้นะครับ ประเด็นสำคัญของตัวนี้เนี่ย นะครับ คือตัวไมโครเวฟที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยเป็นความถี่เดียวกันเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกันที่เราจะเอาไปใช้ในกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับแต่ว่าประเด็นคือ กำลังต่อโหลดที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับหมายถึงว่าเราไม่สามารถอบข้าวเปลือกครั้งละเป็นตันได้นะครับเพราะมันมีอันเล็กๆเพราะการเราไปประยุกต์ใช้เนี่ยห้องก็เล็กตามอุตสาหกรรมที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยพอเราไปทำเป็นเครื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ย เนื่องจากไอ้ตัวไมโครเวฟตัวเนี้ยนะครับ มันมีผลต่อ วัสดุที่เป็นไดเล็กตริกร่างกายเรามนุษย์เราทั้งหมดเนี่ยเป็นไดเล็กตริกเกือบทั้งหมดนะครับพอมีผลปุ๊บเนี่ยมันก็มีอันตรายมีมาตรฐานในการควบคุมถึงอันตรายที่จะออกไปนะครับแล้วก็คลื่นตรงนี้ถ้ามันออกไปปุ๊บเนี่ย มันรั่วมาแค่1 วัตต์ในห้องนี้ในโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เลยนะครับเป็นอันตรายด้วยแล้วก็โทรศัพท์มันจะล่มหมดเลยเพราะว่ามันเป็นคลื่นเดียวกันนะครับความถี่ใกล้เคียงกัน นะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับที่มาทำไมผมต้องมาทำวิจัยเกี่ยวกับพวกไมโครเวฟพวกนี้มันมีอะไรดีมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็ความรู้ที่นำสิ่งที่ได้เนี่ยเรามีความรู้อะไรบ้างในมหาลัยเนี่ยนะครับแล้วก็ งบประมาณต่อเครื่องงบประมาณเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าจะเป็นเครื่องอะไรนะครับก็คือขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องแล้วก็กำลังของเครื่องเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นการเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางผมเนี่ยได้ผลิตพัฒนาเครื่องอุปกรณ์อะไรบ้างมาแล้วนะครับ แล้วก็ความต้องการเอกชนที่ร่วมมือมีบริษัทอะไรบ้างโดยประมาณนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ คือการให้ความร้อนวัสดุทั่วๆไปเนี่ยทางซ้ายมือผมเนี่ยสมมุติว่าเป็นเม็ดข้าวเปลือกแล้วกันหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราใช้ลมร้อนเนี่ยเราความร้อนที่เกิดจากลมเนี่ยลมเป็นตัวพาความร้อนเข้าไปยังวัสดุนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ย เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยมันจะร้อนจากที่ผิวเข้าไปก่อนนะครับกลมๆเนี่ยเป็นวัสดุ มันจะร้อนลมเนี่ยมันจะมาปะทะมันนะครับแล้วมันจะร้อนจากข้างนอกเข้าไป พวก นี้นะครับ เม็ดอาหารสัตว์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะร้อนข้างนอกข้างในไอ้ข้างนอกพอข้างนอกเริ่มร้อนมากเนี่ยเราต้องหยุดกำลังนะครับถ้าเราไม่หยุดเนี่ยข้างนอกก็จะสูญเสียนะครับข้างใน ก็ยังเป็นเม็ดอยู่อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆคือ เม็ดอาหารสัตว์เนี่ยนะครับคือก็จะทำเม็ดใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าความร้อนเขาใช้ลมร้อนเข้าไปเนี่ยข้างนอกเนี่ยเริ่มแห้งแล้วข้างในยังเปียกอยู่คราวนี้ความสมดุลของการไม่เปียกเนี่ยถ้าเราไปแพ็คปุ๊บเขาจะมีสัดส่วนว่าในปริมาณโหลดเท่านี้ จะต้องได้อาหารที่เม็ดอาหารที่ใส่กระสอบได้ขายได้ในเท่านี้แต่ว่าสัดส่วนการกระจายความชื้นเนี่ยถ้ามันไม่สม่ำเสมอเนี่ยความชื้นตรงไหนที่มันเกินมันก็จะเป็นเชื้อรานะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ก็ข้อเสียของการลมร้อนนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นไมโครเวฟมาฝั่งนู้นเนี่ย input ของมันก็คือเป็นไฟฟ้านะครับพอไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนจากไฟเนี่ยไปเป็นคลื่นนะครับคลื่นก็ส่งเข้าไปในวัสดุต่างๆที่เราจะอบ ที่เราจะให้ความร้อนจริงๆเนี่ยความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับโดยประมาณนะเพราะเรามีการกระจายคลื่นที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเท่ากันหมดแต่ว่าข้างในที่มันร้อนมากกว่าเนี่ย เนื่องจากที่ผิวเนี่ยอากาศที่อยู่ในห้องอบเนี่ยมันไม่ร้อนมันไม่รู้จักไมโครเวฟด้วยซ้ำนะครับมันก็เป็นอุณหภูมิธรรมดา เมื่อเม็ดวัสดุมันร้อนเนี่ยนะครับมันก็สูญเสียความร้อนให้กับ อากาศข้างๆเราทำให้เรามองว่าข้างในมันน่าจะร้อนกว่าจริงๆร้อนเท่ากันแต่ว่าการแลกเปลี่ยนความร้อนในข้างนอกมันจะทำได้ดีกว่านะครับเพราะการที่เราเมื่อไหร่ที่เราควบคุมกำลังไมโครเวฟได้เนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมความชื้นได้ดีกว่าแล้วก็อัตราการแห้งเนี่ย มันก็จะเร็วกว่าการให้ความร้อนแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยเกินปุ๊บเนี่ยแคร็กเลยนะครับแบบนู้นเนี่ยเราควบคุมให้เหมาะสมเนี่ยถ้าเทียบสองอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมาใช้คลื่นไมโครเวฟเนี่ยมันเร็วกว่าเพราะมันสามารถทะลุเข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับ อันนี้คือหลักที่เอามาคิดแล้วก็เริ่มต้นทำวิจัยเกี่ยวกับพวกไมโครเวฟพวกนี้ จากที่ผมผลิตเครื่องเข้ามาเนี่ยก็ได้จดสิทธิบัตรไป3ใบนะครับยังมีอีกหลายอย่างเนื่องจากในบ้านเราเนี่ยการใช้เทคโนโลยีพวกไมโครเวฟพวกนี้นะครับยังไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าจะมาจับมันเยอะเพราะว่าฝั่ง input ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย แรงดันที่จะทำให้เกิดคลื่นไมโครเวฟขึ้นมาได้มันก็ประมาณ 6,000 โวลต์นะครับซึ่งคือสิทธิบัตรที่ผมจดขึ้นมานะครับตอนนี้มีอยู่3ใบนะครับก็กำลังยื่นไปอีก 2-3 ใบ นะครับ คือรั่วออกมาแล้วเราจะรู้สึกมึนๆเครียดๆนะครับอันนี้คือถ้ารั่วไม่เยอะถ้ารั่วเยอะๆก็สะสมนานๆก็อันตรายนะครับ คราวนี้ มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนกันอันนี้เครื่องที่ผมเคยผลิตมาแล้วตัวนี้เนี่ย ทางผมทำให้กับศูนย์นาโนเทคของอาจารย์ จำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับอยู่ที่นาโนเทคของสวทชเนี่ยนะครับ อาจารย์ท่านเอาไปอบ เม็ด เมล็ดปุ๋ยที่ละลายช้านะครับปุ๋ยปกติเขาต้องมีแกนมันใช่ไหมครับแล้วก็เอาแกนเนี่ยไปจุ่มปุ๋ยจุ่มแห้งจุ่มแห้งจุ่มแห้งอะไรเงี้ยนะครับแล้วจุ่มปุ๊บเนี่ยก็จะไปใส่ในหม้อแล้วก็เอาลมร้อนเป่าแล้วก็หมุนไอ้หม้อนั้นก็หมุนไปเป่าไปนะครับมันต้องใช้เวลานานเป็นครึ่งวันเป็นวันนะครับนี่ใช้ประมาณ20นาทีก็แห้งแล้วนะครับใช้ไมโครเวฟ ตัวนี้6กิโลวัตต์นะครับอยู่ที่ศูนย์นาโนเทค ส่วนฝั่งนี้เนี่ย นักเคมีก็จะเห็นใน ท่อแก้วเนี่ยน่าจะเข้าใจดีมันก็คือ ตัว vacuum นะครับตัวระเหยสาร evap นะครับตัวระเหยสารที่ความดันต่ำแต่ว่าปกติเนี่ยตรงนี้ก็จะใส่สารใช่ไหมครับใส่สารระเหยขึ้นไปเขาจะต้องอยู่ใน water bath ถูกไหมครับ ควบคุมอุณหภูมิว่าสารตัวนี้จะต้องระเหยที่ความอุณหภูมิสมมติว่า45 องศานะครับความดันเท่านี้ ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเอาตัวอย่างง่ายๆน้ำเนี่ยระเหยยากมากนะครับน้ำเนี่ยเราระเหยน้ำที่40 องศาเนี่ยนะครับ เอาน้ำไปใส่ที่หลอดตรงนั้นน่ะแล้วก็ ระเหยที่40 องศาใช้ water bath อุ่นที่40 องศาเนี่ยน้ำ200 ซีซีเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ2 วันถึงจะระเหยหมด นะครับ ผมก็เลยเอ๊ะ ไมโครเวฟเราก็ทำให้ความร้อนได้ลองเอาไมโครเวฟเข้าไปดูควบคุมมันดูนะครับ เปรียบเทียบกันเลยอีกชุดหนึ่งเป็นชุดของ ระเหยน้ำ200 ซีซีนะครับ ที่40 องศาเทียบกับตัวที่ผมใส่ทำเข้าไปเนี่ยระเหยน้ำ200 ซีซีที่40 องศาเหมือนกัน เราใช้ไมโครเวฟเราสามารถระเหยได้อยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใช้ water bath เนี่ย ใช้เวลาถึงประมาณ2 วัน นะครับอันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่งที่ผมก็ผลิตตอนนี้เครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับอยู่ที่สถาบันหลังการเก็บเกี่ยวมช. คราวนี้พอเริ่มเข้าใจเรื่องระบบไมโครเวฟมากขึ้นเนี่ยก็ ทางสถาบันเก็บหลังการเก็บเกี่ยวที่มช.เหมือนกันนะครับเขาต้องการที่อบใบชา ต้องการอบแบบต่อเนื่อง นะครับ ก็ทำไงแบบต่อเนื่องก็เลยต้องทำแบบระบบสายพานนะครับต้อง feed ไอใบชาเข้าไปนะครับแล้วก็มันไปออกฝั่งนู้น ปัญหาคือ ท่านจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นประตูไมโครเวฟมันจะสนิทใช่ไหมครับแต่สนิทมันก็ยังรั่วถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอแต่ตรงนี้มันเป็นช่องอยู่นะครับคลื่นเนี่ยอุตลุดเลยนะครับออกมาอุตลุดคราวนี้นะ เราก็เลยใช้หลักการทางฟิสิกส์เนี่ยเข้าไปบล็อกคลื่น ช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่วง ไมโครเวฟ suspension หมายถึงว่าคลื่นข้างในเนี่ย12 กิโลวัตต์นะครับเราใช้ หลักความรู้ทางฟิสิกส์ที่เรียนมาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยความยาวประมาณเมตรครึ่งฝั่งนู้นก็เมตรครึ่ง สามารถบล็อกคลื่นให้มันออกมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในค่าที่ปลอดภัยได้นะครับ มันคนทำงานก็ไม่เป็นอันตรายการ feed เข้าวัสดุเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเครื่องนี้อยู่ที่เกษตรสถาบันหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ใช้ไมโครเวฟทั้งหมด12 กิโลวัตต์ ควบคุม ระบบ conveyor เนี่ยก็คือทุกปกติเหมือนกับเทคโนโลยีที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับ ก็ มันประยุกต์ใช้กับการให้ความร้อนได้ทุกเรื่องนะครับไอ้พวกไมโครเวฟพวกนี้นะครับก็ ไอ้ตรงนี้เนี่ยลูกเดือยที่ท่านเคยทานใช่ไหมครับขายตามเซเว่นบ้างที่เนี้ยลูกเดือยเนี่ยวิธีการคือเหมือนกับเราหุงข้าว เราไปแช่น้ำแล้วทำให้แล้วก็เอาไปนึ่งหรือไปหุงให้มันสุกนะครับพอมันสุกปุ๊บเนี่ย ก็เราไปทำขนมก็ได้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าการที่เราจะทำลูกเดือยกรอบเนี่ยเราจะต้องเอาลูกเดือยที่มันสุกแล้วเนี่ยเหมือนข้าวที่สุกแล้วเนี่ยไปตากแดดนะครับไปตากแดดจนกระทั่งเม็ดมันใสความชื้นไม่มีจากขาวๆนี่เป็นใสเลยเม็ดใส นะครับแล้วถึงจะเอาไปทอด มันก็จะกลายเป็นลูกเดือยทอดกรอบนะครับแล้วก็ไปคลุกนู่นคลุกนี่ก็กลายเป็นแล้วแต่ของ ที่ไหนแต่พอเข้าหน้าฝนเนี่ย ทางผู้ประกอบการก็ทำไม่ได้นะครับเขาไม่สามารถที่จะไปเอาลูกเดือยไปตากปกติที่ตากเนี่ยใช้เวลา3แดดนะมัน3แดดไปถึงแดดดีๆเนี่ย3วันนะครับถึงมันจะแห้งใสเลยนะครับ เครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่บริษัทวังสะพุงจังหวัดเลยพอดีเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีโรงสีลูกเดือยเองด้วยแล้วก็ภรรยาของเจ้าของเนี่ยเขาเป็นทันตแพทย์นะครับต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการขบเคี้ยวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ผมทำเครื่องนี้ให้ผมก็ไปติดตั้งที่วังสะพุงนะครับ ตัวนี้เนี่ย ใส่ลูกเดือยครั้งละประมาณ30กิโลนะครับใช้เวลาตากแดดใน3วันตัวนี้ใช้ประมาณ4ชั่วโมงไม่เกินนะครับมันก็จะแห้งขึ้นอยู่กับว่า ตอนที่ตักลูกเดือยขึ้นมาจากหม้อที่กำลังต้มอยู่ร้อนๆเนี่ยนะครับเราได้ตั้งสะเด็ดน้ำไหมถ้าไม่ได้ตั้งเลยใส่ในเครื่องเลยเนี่ยน้ำก็หยดติ่งๆเข้าไปเนี่ยอันนี้ใช้ประมาณไม่เกิน4ชั่วโมงก็จะได้ลูกเดือย30กิโลมันจะเหลือลูกเดือยแห้งประมาณ10กิโลนะครับแต่ว่าเวลาเอาไปทอดเนี่ยได้เป็นหลายร้อยขวดเลยขวดละ45บาทนะครับ ส่วนเครื่องนี้เนี่ยเป็น ของ ร้านขนมครูยุที่ราชบุรีนะครับก็อาจารย์เขามีความครูยุที่ อาจารย์ก็ได้อะไรนะ โควต้าของเซเว่น 6,000 สาขาในการขายลูกเดือยเนี่ยนะครับถ้าขาย กระป๋องแกขาย45บาทถ้า45บาทคูณ 6,000 ต่อวันเนี่ยก็ได้เยอะนะครับตัวนี้ก็กำลังเท่ากันนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ราชบุรี แล้วก็ที่สำคัญคือ พอเราทอดอะไรก็ตามที่เราไปทอดแล้วเนี่ยนะครับ ปกติต้องมาไล่น้ำมันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะลดการหมิ่นการหืนของมันอะไรนะครับก็ เอามาอบไล่น้ำมันได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับใช้ไล่น้ำมันก็ได้ อันนี้ เป็นอะไรนะบ้านทางใต้เนี่ยเป็นขนมลาครับ ก็สามารถอบได้ อบแล้วมันจะกรอบขึ้นมาด้วยนะครับคือลาเนี่ยปกติเขาไปเราไปวัดเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ที่วัดแล้ววัดจะมีลาเยอะมากแต่ละปีเนี่ยเป็นห้องๆเลย แต่ว่าลามันไม่ได้เสียอะไรนะครับเก็บไว้ในปิ๊บในอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงคราวปีหน้าเนี่ยจะเอามาใช้อีกเนี่ยมันจะเหนียวๆแล้วมันจะไม่กรอบแล้วก็เอามาใส่ไมโครเวฟตรงเนี้ยมันก็จะกรอบเหมือนเดิมนะครับความน้ำมันก็หายไปนะครับ คราวนี้ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะครับ คือ ยางโอริงทั้งหลายหรือว่ายางที่เป็นเส้นๆหรือว่าเป็นยางสปองที่ขอบประตูรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นยางนิ่มๆนะครับ ปกติเราจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะฉีดเขาจะฉีดออกเป็นเส้นเลยนะครับฉีดออกมา แล้วก็จะวิ่งเข้ามาในอุโมงค์อุโมงค์นี้จะเป็นหลอดอินฟราเรดนะครับเป็นหลอดแดงๆใช้คลื่นอินฟราเรดออกมาแล้วก็เรียกไปช็อกมันไม่งั้นมันจะเป็นเหนียวๆติดมืออย่างนั้นนะครับพอมันออกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะ จากเซ็ตตัวแล้วมัน จะแห้งนะครับ ตัวนี้ใช้ความยาวเนี่ยประมาณ30 เมตรนะครับ วิ่งเข้าไป นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะทำเส้นใหญ่ๆไม่ได้นะครับ extruder พวกนี้เพราะฉะนั้นตอนที่ทำเนี่ยนะครับ ใช้ไม่เกินหนึ่งเส้นแต่ว่าชุดนี้เนี่ย เปลี่ยนจากชุดนี้มาใช้ชุดนี้ผมไปติดตั้งระบบไมโครเวฟให้12 กิโลวัตต์เป็น3หัวหัวละ3กิโลวัตต์เนี่ยนะครับแล้วก็1เขาสามารถทำยางสปองได้คือยางสปองเนี่ย จะเป็นเส้นใหญ่ๆและข้างในเขาจะใส่เม็ดสารเคมีอะไรไม่รู้พอโดนความร้อนปุ๊บมันจะแตกเป็นแก๊สออกมานะครับกลายเป็นฟองทำให้ยางนี้มีความนิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่ให้ความร้อนคือไมโครเวฟตัวนี้ครับก็ยิงเข้าไปให้ความร้อน นี่อยู่ที่ จังหวัด สมุทรปราการฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นบริษัท แพลนทอยนะครับแพลนเคชั่นบริษัทแม่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มีเครือข่ายทั่วโลก บริษัทโรงงานอยู่ที่บริษัทที่ตรังนะครับเขาจะทำของเล่นเกี่ยวกับไม้อย่างเดียว ไม้เนี่ยไม้ยางเนี่ยตัดเป็นรูปนู่นรูปนี่แล้วก็ทำของเล่นครับ ที่ถ้าก็ทำปกติมีการ ป้องกันแมลงเรียบร้อยหมดนะครับแต่กระบวนการที่เขา มาประกอบเงี้ยนะครับบางทีแมลงไปไข่ไว้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็กว่าจะแพ็คกว่าจะใส่คอนเทนเนอร์กว่าลงเรือไปยุโรปเงี้ยนะครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ยในกล่องมีขี้มอดเต็มเลย มีขี้มอดแค่อันเดียวเนี่ยเขาตีกลับทั้งคอนเทนเนอร์เลยนะครับ เพราะนั้นเครื่องนี้ของผมเนี่ยนี่คือห้องไมโครเวฟนะครับห้องข้างหลังนี้ไมโครเวฟทั้งหมด 70,000 วัตต์นะครับตัวนี้ ก็จะเข็นรถเข็นเลยเอาไม้เนี่ย ที่แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกล่องกระดาษเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ว่ามีของเล่นพวกนี้อยู่ข้างในนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ กดไมโครเวฟไมโครเวฟก็จะยิงเข้าไปฆ่าเชื้อโรคตอนที่เราแพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะพวกกล่องกระดาษเนี่ยมันค่าไดเล็กทริกมันน้อยมันจะไม่ร้อนนะครับพลาสติกจะไม่ร้อน แล้วก็ใส่เข้าไปพวกนี้นะอุณหภูมิถึง50องศาเนี่ย แมลงมันก็จะตายหมดนะครับผมก็มีผลการทดลองมีการเลี้ยงแมลงมีการทดลองพวกมอดทั้งหลายเนี่ยนะครับอุณหภูมิ55องศามันก็ตายหมดแล้วนะครับเพราะ พอแพ็คปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บยิงไมโครเวฟปุ๊บเนี่ยก็เอาตรงนี้ เข้าไปที่คอนเทนเนอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีเงื่อนไขทางยุโรปด้วยว่าจะต้องมีระบบพวกนี้อยู่นะครับ ตัวนี้อีกเครื่องหนึ่งเป็นไมโครเวฟความดันต่ำนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ คุณหมอเขาจะใช้อบลูกสปอ แล้วก็พวกใบมะกรูด ลูกสมอใช่ไหมผมก็เรียกไม่ค่อยถูกครับ คือ ปกตินะเขาจะใช้ลมร้อนเนี่ยประมาณ7วัน 5-7 วันนะครับเพราะมันเป็นเม็ด ประมาณนี้ครับ7วันกว่าจะแห้งใช้ลมร้อนเนี่ยตัวนี้ใช้5ชั่วโมงนะครับโดยใช้ ลดความดันต่ำลงไปแล้วก็ใช้ไมโครเวฟยิงเข้าไปนะครับ จาก7วันเหลือ5ชั่วโมง แล้วก็พวกใบมะกรูดใบมะกรูดนะครับก็ไม่นานนะครับก็แห้งแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนเรื่องระบบ vacuum อบครั้งประมาณครึ่งชั่วโมงจะต้องมีการเดนน้ำออกมาทีหนึ่งน้ำก็ได้เป็นครึ่งถังนะครับเพราะว่ามันออกจากพวกนี้ นะครับ นอกจาก พวกเกษตรแล้วเนี่ยอันนี้เป็นที่โรงงานสงขลาแคนนิ่งนะครับ คือปกติปลาทูน่าเนี่ยตัวประมาณ3กิโล5กิโลเนี่ยมาจากต่างประเทศมันจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ ครับอีก5นาที ก็มาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะ freeze เป็นน้ำแข็งติดลบหลายองศาทีเดียวนะครับ กระบวนการแต่ปัจจุบันเนี่ยที่เขาทำคือต้องเอาปลาตัวเนี้ยไปแช่ในน้ำที่15องศาผมถามว่าเอาทำไมไม่แช่น้ำปกติก็บอกน้ำปกติจะทำให้ปลาเนี่ยมันก่อเชื้อได้นะครับ ก็มันต้องแช่ที่น้ำเย็นได้15องศาใช้เวลาแช่เป็น10ชั่วโมงอะครับ ถึงจะเอาไป steam กับไอ้น้ำได้พอ steam ไอ้น้ำปุ๊บไอ้น้ำที่ไปเกาะกับเนื้อปลาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของเสียที่จะต้องมีสร้างโรงบำบัดอีกเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าโรงงานเขาโรงงานแคนนิ่งมีเครือข่ายทั่วโลกเหมือนกัน นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องเป็นละลายน้ำแข็งไม่ต้องแช่เลยเอาปลาเนี่ยเข้าไป defrost มันเลยตั้งแต่เป็นน้ำแข็งเลยนะครับปลาทูน่าเนี่ยเป็นจากเป็นน้ำแข็งเนี่ย พอมันเริ่มที่ละลายเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาน้ำในตัวของมันเนี่ยนึ่งตัวมันเองนะครับปลาทูน่าก็จะสุกของมันเองเพียงแต่เรามีระบบสเปรย์น้ำไปเลี้ยงที่ผิวของปลาครับอย่าให้ผิวมันแห้งเกินไปแค่นั้นเอง ก็สามารถได้ปลาทูน่าที่ไม่ต้องมีกระบวนการ defrost ไม่ต้องการกระบวนการแช่อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถ ทำได้แต่เครื่องนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมไปติดตั้งไว้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความชื้นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยมันเป็นที่ทำผลิตน้ำแข็งของโรงงานนะครับก็เลยต้องย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งก็ ห้องนึงอีกที่หนึ่งก็สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นงานวิจัย ร่วม กับบริษัทเป็นรัฐร่วมเอกชนของวช.รู้สึกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพัฒนาเครื่องนี้ด้วยกัน พวกนี้ก็ได้นะครับหมายถึงว่าอันนี้เป็นอาหารสัตว์ที่เขาทำเป็นใส่กล่องแล้ว เอาปลาเอาของดิบมาแล้วก็ใส่ในตัวนั้นนะครับในถุงพลาสติกแล้วก็ใช้ไมโครเวฟเนี่ย ยิงเข้าไปมันสุกพอดีแล้วก็แพ็คเลยไม่ต้องแพ็คแล้วมันโอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทดลองอบที่ห้องแลบนะครับก็ได้หมด ใบไม้ก็ได้พวกเป็นใบก็ได้เป็นพวกหัวเป็นได้หมดนะครับอันนี้เป็นใบทุเรียนน้ำ ก็ได้อยู่ที่เราประยุกต์ใช้นะครับเราจะประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับ อันนี้คือเมื่อปี55ผมก็เอาผลงานที่ทำไปเนี่ยก็เสนอไปยังหน่วยงานภาครัฐ อันนี้ของ UBI นะครับนี่ของ นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ของวลัยลักษณ์สวทช.ด้วยนะครับที่จะได้มีงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ งานเครื่องใหญ่เครื่องส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นเนี่ยเป็นเครื่องที่เอกชนเขาเห็นว่าเราทำได้ก็มาจ้างให้ผมทำโดยตรงเลยนะครับโดย เพราะว่าการขอทุนวิจัยจากกระทรวงเนี่ยจากหน่วยงานเนี่ยบางทีก็ลำบากมีการแข่งขันกันเยอะนะครับ ก็ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ